มื้อนี้ก็พากันมาตลาดบึงธาตุหลวงแต่เช้า มาซื้อเครื่องไปไว้อยู่ไปไว้กินไปไว้ตุน มื้อนี้ลูกสาวมันก็มาช่วยถือเครื่องของแล้วนางก็ยังหาบ่ตื่นนอนเบิ่งสีหน้านางยังบ่สดชื่นไปไปทางใดก็แม่นเอาไปนำตัวหมาน้อยการ์ตูนนี่ มาฮอดแล้วจ้าตลาดบึงธาตุหลวงเนาะมื้อนี้ก็คิดว่าตัวเองมาเช้าที่สุดแล้วก็ยังบ่เช้าเนาะรถเต็มเกือบบ่มีบ่อนจอดจ้าส่วนหลายแม่นแม่ค้าชาวขายมักเนาะตลาดนี้ซื้อเครื่องไปขาย ของทุกอย่างแม่นมีหมดเลือกได้ตามใจ จบอยู่ที่นี่ที่เดียว พอแต่มาฮอดพี่สาวเพิ่นก็จัดซื้อหวดไปหนึ่งอัน และลูกสาวก็คิดว่าอยากได้อันนี้ไปไว้ใส่บักไม้ไปหยังไปกินเนาะไปสวน คลิปนี้เสียงก็จะค่อนข้างรบกวนหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าเรามาอัดคลิปอยู่ตอนที่ว่าเรามาเฮ็ดเวียกอยู่ดินนี่ แล้วต่อมาเนาะก็ย่างมาเจอดักแด้แล้วก็จิ้งหรีดแล้วก็หอยทุกคนแล้วก็โอ้ยกระปูปลาอิหยังบักหลายเนาะคุณแม่เพิ่นก็จัดซื้อดักแด้ไปจักครึ่งโลครึ่งหยังไปไว้คั่วกินใส่หุงข้าวเจ้าเนาะแล้วก็ต่อมาไปเห็นเห็ดเผาะทุกคนเห็ดเผาะอิหยังโคตรแพงเลยอะทุกคนโอ้แกงใส่หน่อไม้อิหยังเนาะช่วงนี้เห็นเป็นกระแสคักเขาเจ้าพากันมักจะซื้อไปกิน แกงใส่ยำเปาะๆเนาะแล้วหลังจากนั้นลูกสาวเพิ่นย่างมาเพิ่นว่าเห็นซูชิเห็นขนมอิหยังเพิ่นก็จัดไปอย่างละอันเลยจ้าแล้วก็แซนด์วิชพร้อมเนาะเพิ่นก็บ่มักปานใดได้ที่ปลุกนางมาแต่เช้านี่ปลุกนางมาตลาดมาถือเครื่องช่วยที่จริงบ่แม่นมาจ่ายตลาดช่วยแม่มาจ่ายเงินช่วยแม่จ้าและต่อมาเราก็เข้ามาโซนในมาเลือกซื้อซี้นซื้อหยังไปเฮ็ดกินถามดูข้างแม่ค้าเพิ่นว่าโลเจ็ดสิบสามกำลังจะเอ่ยปากสั่งว่าเอาโลนึงแม่ค้าเพิ่นก็ตอบไปว่าหมดแล้ว คนที่สั่งก็ยืนอยู่ข้างๆอ้ายแบ่งให้โลนึงแล้วนางก็ไปเบิ่งคิดว่าแม่นไผที่จริงแล้วแม่นไอ้เจ้แปซิฟิก เพิ่นมาเหมาดูข้างทุกมื้อทุกมื้อเอาไปเฮ็ดอาหารเมนูอยู่ที่ร้านเพิ่นร้านเพิ่นเปิดใหม่ตามกระแสที่เขาเจ้าเอาลงซื้อเมนูเพิ่นแต่ละเมนูก็เป็นตาย้านได้ลกฟ้าผ่าอิหยังเพิ่นก็มีไปหมดก็ว่ากันไป หลังจากนั้นเราก็ได้โลนึงกลับบ้านไปจ้าแล้วก็ลูกชิ้นแล้วหลังจากนั้นเลือกต่อแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเลือกซื้อหมากชีดาเนาะโลนึงโลสิบหกพันกีบแมงมุมตัวหนึ่งทุกคนบ่แม่นสิออกเลขแมงมุมบ่เนาะโอเคจ้าหลังจากได้หมากสีดาแล้วเราก็มาเลือกหมากมังคุดกันเลยนะจ๊ะนี่มันโซนหมากไม้นะมังคุดก็โลยี่สิบห้าก็มีแล้วก็จะมีโลยี่สิบแปดก็มีมาตลาดบึงธาตุหลวงแต่ละเทื่อบ่พลาดหมากไม้เนาะซื้อไปตุนไว้คือหลายๆโลไปตุนไว้กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะแล้วแล้วอาทิตย์หนึ่งก็มาเทื่อหนึ่งเป็นไปได้ก็อาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่งมาซื้ออาหารไปตุนไว้หมดเงินเทื่อละสี่ห้าแสนก็โอเคแล้วนะ เพราะว่าเราซื้อเครื่องราคามันก็ค่อนข้างที่จะดีก่อนอยู่ที่ตลาด ทั่วๆไปคือเราไปซื้อเนาะโลนึงก็สี่สิบห้าหรือว่าห้าสิบหมากมังคุดถ้าว่าเราซื้อไปขายแห้งได้กำไรดีทุกคนเป็นแตงเป็นหยังเนาะซื้อเป็นกระตาใหญ่ๆแห้งราคาถูกไปขายได้กำไรปกติแล้วเราก็จับใส่จับใส่แล้วจ้าซื้อสามโลแล้วก็มักเงาะโลนึงหลังจากนั้นก็มาเลือกที่ทิชชู่เนาะแล้วก็นางเอกมันก็อยากได้หวีก็ซื้อหวีไปจ้าจิงเจียอยู่อีจิงหยีอยู่จ้าเป็นอมวยดีค่ะนางว่ะ หลังจากนั้นย่างมาโซนขนมมาหยิบมาย่อยที่ก็จะมักซื้อไปขาย ลูกสาวเพิ่นเห็นขนมแบบนี้เพิ่นก็เอาไปเลยจ้าถุงหนึ่งเก้าพันกีบ และต่อมาเราก็ย่างมาโซนผัก มาเลือกซื้อเห็ดซื้อหยังเอาไปไว้ดาดไปไว้จุ่มบ่ว่าจะเป็นเห็ดเข็ม เห็ดขาวแบบนี้แล้วก็เห็ดตัวใหญ่ๆหั่น เพราะว่าเราจะเอาไว้ดาดปาดเป็นเปียงเป็นเปียงแบบนี้นะทุกคน เราเอาไปดาดเนาะเห็ดตัวนี้นะแซ่บจิ้มน้ำจิ้มแบบโอ้โหสุดยอดเลยจ้า และต่อมาก็มาเลือกซื้อเครื่องซื้อของเนาะให้คุณแม่คุณพ่อไปคนละตู้ไปเลยนะจ๊ะถามว่าหลายกว่านี้ได้บอกก็ได้เนาะแต่ว่าเงินหมดแล้ว <laughs> และหลังจากนั้นก็จะเดินทางกลับทุกคนแต่ว่ายังบ่หมดเพียงเท่านั้นนะจ๊ะคิดอยากซื้ออีกยังบ่พอนะจ๊ะกลับมาที่โซนอาหารเนาะซื้อโยซื้อหยังไปกินแบบเพราะว่าเราบ่มีเวลาเฮ็ดอาหารช่วงเช้าเนาะเพราะว่าจะไปเวียกต่อนะจ๊ะซื้อโยซื้อหยังไปเลยจ้ะตามด้วยส้มผักส้มเมี่ยงก็ว่ากันไปนะจ๊ะโอ้น่าตาแซ่บมากมายทุกคน แล้วต่อมาก็มาซื้อสิ้นหลอดป้อนนางเอกสิ้นหลอดก็พวงละห้าพันค่ะมันก็เจ้าซื้อไปขายต่อเป็นพวงละสิบแต่ตอนนี้พี่สาวมันก็เอิ้นในไว้ขึ้นรถไวๆแน่เบิ่งสภาพทุกคน <laughs> อุยุอะหยังมันบ่แม่นหยังใดนางฟ้าวไปเวียกฮอดโมงนางแล้ว และสภาพตอนกลับก็จะแบบนี้แหละเล็งกันแบบนี้แหละแล้วทุกคนเบิ่งสีหน้านางนางฟ้าวไปเวียกแฮงคุมจิตใจใดก็บ่สนทุกคนใส่อุบะอุบะเบิ่งแต่ท่าเบิ่งแต่ถ่ายคลิปนี่ก็ฮู้นะทุกคนเงียงงะงะอยู่นางฟ้าวแฮงและนี่ก็เป็นของที่ว่าซื้อได้มาเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็ฟ้าวไปเฮ็ดทอดลูกชิ้นจืนลูกชิ้นเอาไปสวนทุกคนก็จะถ่ายกินข้าวแล้วปาบักแตงใส่จืนลูกชิ้นใส่จากลูกชิ้นจืนหมดแล้วทุกอย่างสุกแล้วครบขาดแค่น้ำจิ้มทุกคนโอเคจ้าครบแล้วไม่เป็นไรไปที่สวนได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าก็เจ้าหิวก็เจ้ารอถ่ายกินข้าวแล้ว และนี่ก็สภาพเนาะหอบเครื่องหอบของหอบอาหารสัมภาระมากินอยู่ที่นี่อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าจ้าไม่ได้กินข้าวเด้อทุกคน ที่หอบเครื่องมากินอยู่นี่ก็ย้อนว่าต้องมาเฮ็ดเวียกต่อเนาะจะมาโบกเสาหัวจะมาเฮ็ดตัดเหลี่ยมเฮ็ดหยังเนาะเสาโซอยู่ที่หน้าบ้านอยู่ที่ดินเฮาจ้าย้านฝนมันตกห่ำและเมนูอาหารเฮาในมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่ซี้นแล้วก็ตำแจ่วปลาและหลังจากที่ไปกินข้าวอิ่มแล้วตามด้วยอาหารหวานกลัวของหวานมังคุดง่ายๆทุกคนเพียงแต่เน้นก้นมันลงไป แล้วก็บีบจวดนี่ข้างเดียวก็ได้กินแล้วจ้ามือข้างเดียวก็ได้กินแล้วจ้าอืมหวานฉ่ำแค่ไงเขาจะบ่อื่น เพราะเคยมีเท่านึงอื่นลงไปราคาคอ
เกือบตายปะ
เกือบตายคาหลอดลมหายใจไม่ออก
โอ้ยบ่แม่นโอ้ย
ตรงนี้ตัวนี้ใช่
ส่งตัวปันป่วนนี้มาก็จะประมาณนี้แหละ
เงาอะ
โอเคจ้ะปิดคลิปเพียงนี้แหละจ้า ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
พ่อคิดว่าบ่สนใจ.